สวัสดีค่ะหวานมากๆ หวานสุดๆ กับโมเมนต์ที่น่ารักของ LISA และคุณเฟเดริก ที่เรียกได้ว่า support ซึ่งกันและกันเสมอ งานนี้ถึงแม้ว่า LISA จะไม่ได้เข้าร่วมงานการแข่งขัน F1 ที่โมนาโกอย่างเป็นทางการ แต่เธอก็ได้ร่วมชมการแข่งขัน F1 ที่โมนาโก ด้วยลุคสุดน่ารักกับชุดที่ match กันเป็นอย่างดี ระหว่างชุดของแบรนด์ Dsquared เข้าคู่กับกระเป๋าและรองเท้าของ LV งานนี้ชาวเน็ตแอบแซวสีชุดของ LISA และคุณ FA ด้วยนะคะ ว่าทั้งคู่ใส่ชุดสี match กันมากๆ อารมณ์เหมือนชุดคู่หรือเปล่า นัดกันใส่สีนี้มาใช่ไหมเนี่ย ซึ่งจริงๆแอดก็คิดเหมือนชาวเน็ตเช่นกันนะคะทุกคน คือมองยังไงยังไงก็คุมโทนเดียวกันจ้า คือชุดสีโอรสไข่ไก่ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นสีที่คลาสสิกมากๆ นอกจากนี้นะคะเราสามารถรับรู้ได้เป็นอย่างดี ถึงการเข้าร่วมชมงาน F1 ที่โมนาโกครั้งนี้ของ LISA LISA เป็นศิลปินคนดังที่ชื่นชอบความเร็ว และแน่นอนว่าในครั้งนี้เธอเข้าร่วมชม F1 กลางปีที่โมนาโก ซึ่งถึงแม้ว่า LISA จะไม่ได้ร่วมงานอย่างเป็นทางการ แต่เธอก็ได้รับความสนใจจากสื่อและแฟนๆทั่วโลกทันทีที่เธอปรากฏตัว และสิ่งที่ทำให้ชาวเน็ตรู้สึกรับรู้ได้ นอกจากเธอจะมาพักผ่อนชมการแข่งขัน F1 กลางปีที่โมนาโกแล้ว LISA ยังมา support คุณ FA เขาด้วย เพราะงานในครั้งก่อนที่ไมอามี่จะมีการเปิดตัวนาฬิกา TAG Heuer Formula 1 X Keith ซึ่งตอนนั้นเราจะได้เห็น LISA ใส่นาฬิกาของ TAG Heuer แต่งาน F1 ที่โมนาโก LISA ไม่ได้สวมใส่นาฬิกาของ TAG Heuer แต่อย่างใด เธอสวมใส่นาฬิกาของ Bulgari และนั่นเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า เธอมา support คุณเฟเดริกด้วยใจ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำงาน ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเพื่อนๆมีทั้ง shipper และแอนตี้พยายามบอกว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็น media play ทั้งคู่จะสร้างความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาเพื่อโปรโมทงานเท่านั้น แต่ดูเหมือนว่าทั้ง LISA และคุณเฟเดริกกำลังแสดงให้คนทั่วโลกได้เห็นว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำงานเสมอไป ทั้งคู่ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาที่กำลังคบหาดูใจกัน และ support ซึ่งกันและกัน มีคลิปภายในงานมากมายที่ถูกปล่อยออกมาในสื่อโซเชียลมีเดียให้เราได้เห็นเกี่ยวกับความหวานของทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ LISA และคุณเฟเดริกกำลังชมการแสดงดนตรี ของศิลปินที่เข้าร่วมปาร์ตี้ของ TAG Heuer บนเรือยอชต์สุดหรู คุณเฟรดเองอยู่ไม่ห่างจาก LISA เลยนะทุกคน แล้วดูสิคะ ทั้งคู่ดูสนุกสนาน enjoy กันแบบสุดๆ เมื่ออยู่ใกล้ชิดกัน ตัวแอดเองก็ไม่ค่อยได้เห็นโมเมนต์คุณเฟรดเขาจะม่วนจอยขนาดนี้นะทุกคน ก็เพิ่งเห็นตอนนี้แหละที่เขาโยกตัว dance เบาๆไปพร้อมกับ LISA ในขณะที่ความหวานของลิซ่าและคุณเฟเดริกที่งาน F1 โมนาโกมีให้แฟนๆได้เห็นกันขนาดนี้ แต่ก็ไม่พ้นที่น้องแอนและ shipper จะ fake news ผุดข่าวลือที่ไม่เป็นความจริงออกมาสะกดจิตหมู่ในโซเชียลมีเดียอีกเช่นเคย โดยน้องแอนสร้าง fake news ระหว่างคุณ FA และคาโรขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อคุณเฟเดริกเข้าร่วมงานการแสดงแฟชั่นโชว์ของหลุยส์วิตตงที่บาร์เซโลนา และภายในงานนางแบบสาวชาวเยอรมันก็ได้ร่วมงานในฐานะนางแบบอิสระด้วย นั่นจึงทำให้แอนตี้และ shipper ใช้ช่องทางนี้ fake news ถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณ FA และคาโรที่บาร์เซโลนา โดยมีการมโนจิตเมาส์กันสนั่นโซเชียลว่าที่บาร์เซโลนาก็หวานเช่นเดียวกัน หวานมากหวานกว่าโมนาโกซะอีก คือเรื่องนี้แอดเห็นตอนแรกก็รู้สึกตลกมากเลยนะทุกคน แอดก็เลยลองไปหาข้อมูลดูนะคะเพื่อนๆ แล้วรับรู้ได้ว่าใครได้ยินเรื่องนี้มาคือ fake news นะจ๊ะ บาร์เซโลนาจะหวานได้อย่างไร ในเมื่อคุณเฟรดกับคาโรเขาไม่ได้เป็นอะไรกัน คุณเฟรดเดินทางเข้าร่วมงานแสดงแฟชั่นโชว์ของ LV กับคุณเบอร์นาร์ดอาโนและคุณชองอาโนซึ่งเป็นน้องชายของเขา ในขณะที่ตำแหน่งการนั่ง front row คุณเฟรดนั่งอยู่ติดกับโซฟีเทอร์เนอร์นักแสดงสาวชื่อดังในวงการซีรีส์และภาพยนตร์ฮอลลีวูด โดยทางขวาของคุณเฟเดริกคือคุณซิต้าคู่มั่นของคุณชอง น้องชายของคุณเฟเดริก และตรงข้ามกับคุณเฟรดคือคุณเบอร์นาร์ดอาโน แล้วแอดงงมากว่าบาร์เซโลนาจะหวานตรงไหนก่อน ในเมื่อคาโรนั่งอยู่คนละโซนกับพวกเขาเลยจ้า น้องแอนก็ขยัน fake news ไปเรื่อยจริงๆนะคะเพื่อนๆ สงสัยคงเห็นรูปที่คาโรถ่ายรูปกับคู่มั่นของคุณชอง เลยจับโยงว่าพวกเขาต้องนั่งใกล้กัน ซึ่งจริงๆแล้วคาโรเองเธอนั่งอยู่อีกโซนกับเพื่อนนางแบบของเธอ โดยที่ไม่ได้มี moment อะไรเกี่ยวข้องกับคุณเฟรดเลยนะคะ แต่ก็ยังไม่วายที่แอนตี้พยายามสร้าง fake news เรื่องความสัมพันธ์ของคุณ FA และคาโรอย่างต่อเนื่อง ทั้งที่ไม่มีมูลความจริงเลยนะคะเพื่อนๆ ในขณะที่ตัวของนางแบบสาวชาวเยอรมันเอง เธอก็เข้าร่วม F1 กลางปีที่โมนาโกเช่นเดียวกัน ในฐานะนางแบบของนาฬิกาแท็กฮอยเออร์ซึ่งจริงๆ แอดเห็นใน IG ของเธอ ก็มีการอัพเกี่ยวกับงาน F1 และมีการถ่ายรูปร่วมกับพระเอกหนุ่มอย่างนิโคลัส ซึ่งเป็น moment ที่ใกล้ชิดสนิทสนมกันมากๆ ที่แบบนี้น้องแอนก็ไม่จับโยงบ้างนะคะเพื่อนๆ พอ moment แบบนี้ทางน้องแอนทาง shipper ก็ต่างปล่อยเบอร์ไปตามๆกันจ้า แต่กับคุณเฟเดริกที่ไม่ได้มี moment อะไรกับคาโรเลย น้องแอนก็พยายามปั่น fake news กันยกใหญ่ ซึ่งแอดก็ไม่รู้ว่าแอนตี้ได้เห็น moment น่ารักน่ารักของลิซ่าและคุณเฟเดริกที่งานปาร์ตี้แท็กฮอยเออร์บนเรือยอชต์กันบ้างหรือเปล่า ว่าทั้งคู่มีความสุขและ enjoy มากมายขนาดไหน คุณเฟเดริกที่ดูแลลิซ่าเป็นอย่างดี อยู่ใกล้ชิดกันตลอดเวลาจนความหวานปกคลุมไปทั่ว F1 กลางปีที่โมนาโก นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆ แฟนๆ ทั่วโลกต่างตื่นเต้นอีกครั้ง เมื่อลิซ่าเซอร์ไพรส์แฟนๆ อีกเช่นเคย ด้วยการเข้าร่วมแคมเปญเสื้อผ้าผู้หญิงของคีทในคอลเลกชัน Spring and Summer 2024 ในวิดีโอที่ทาง Kith ปล่อยออกมา แสดงให้แฟนๆ ได้เห็นถึงเบื้องหลังการถ่ายแบบของลิซ่า กับเสื้อผ้า Kith Collection Spring and Summer โดยมีการถ่ายทำริมทะเล ลิซ่ามีส่วนร่วมในการกำกับด้วย เธอร่วมงานกับดีไซเนอร์นักธุรกิจผู้ก่อตั้งแบรนด์ Kith การร่วมงานในครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายในนามบริษัทของเธอ ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อต้นปีที่ผ่านมา งานนี้ลิซ่าน่ารักสดใสมากๆนะคะทุกคน เธอมีความสุขเวลาที่ได้ทำงานเกี่ยวกับแฟชั่นเสมอ สีหน้าและแววตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นจริงจัง ในขณะที่ช่วงพักแฟนๆ ได้เห็นรอยยิ้มที่น่ารักของลิซ่า งานนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เซอร์ไพรส์แฟนๆ มากๆ และแน่นอนว่าบางครั้งข่าวคราวของลิซ่าเงียบหายไป ไม่ใช่อะไรนะทุกคนดูสิคะเธอทำงานแบบรัวๆจ้า ปฏิเสธไม่ได้ว่าตั้งแต่ลิซ่าตั้งบริษัทของเธอเอง เธอมีงานแบบรัวๆให้แฟนๆ ได้เห็นกันอย่างต่อเนื่อง และ LISA X Kith Women Spring and Summer 2024 ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่เธอตั้งใจทำมากๆ โดยที่ทาง Kith Official เคาะวันวางขายเสื้อผ้าคอลเลกชันนี้ จะมีการเริ่มวางขายในวันศุกร์ที่ 31 พฤษภาคมนี้ ทางเว็บไซต์แอปพลิเคชัน และร้านค้าของทางแบรนด์ โดยเพื่อนๆ สามารถซื้อหาจับจองมาเป็นเจ้าของได้ แล้วอย่าลืมเข้าไปเพิ่ม engagement ให้กับ LISA X Kith ในทุกช่องทางกันด้วยนะคะ แอดก็อัปเดตข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ